สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Buddy
Buddy
Baddy
Baddy
ทุกคน
แล้ว ไอพออยู่ไหน
ให้ไปกับบ้าน
เออกลับไปเถอะ
วันนี้นะวันนี้มันเป็นวันว่างๆเพราะว่า คอนโดเราไฟดับนะทุกคนเราก็เลย เหนื่อยอ่ะเราก็เลยจะต้องแบบหาที่ไปแล้วก็เลยแบบถ่ายวอดีกว่าเพราะว่าวันนี้นะคะ ใครไม่รู้จักก็ต้องมองฉันแล้วแหละ
ใครก็ต้องมองแล้วนะคะ
ใครก็ต้องมองแล้วแหละเพราะว่าวันนี้เราจะไป คาเฟ่
คอมคอม ก็ไม่อยู่ที่เราแล้วนะคะวันนี้เรารู้สึกว่าเราอะแต่งตัวเวอร์มากเวอร์เกินแล้วดูไอช่อนะแต่งตัวเป็นคนเกาหลีมากงง ได้เหรอ
นี่มันอยู่เกาหลี
เกาหลีหู
กี่เหรอ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้น MRT กันแล้วนะ ถ้าเราถึงร้านนะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะทุกคน เพราะฉะนั้น
คนเป็นร้านลับด้วยค่ะร้านลับอยู่ใกล้ๆอโศกใกล้ๆสถานี BTS อโศก เพราะฉะนั้น
ไปกันต่อ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปคาเฟ่นะคะเขาเอาตุกๆมาแล้วแล้วก็
ใช่ไหมคะเวอร์มากงง
ทางไม่ไกลมากนะคะถ้าเรารู้ทาง
ใช่ค่ะนี่ลงไปจนหัวเปิดเปิงแล้วเห็นไหมล่ะ
หัวเปิดหัวเปิงหมดแล้วค่ะคุณพี่
ละ
เราถึงแล้วเหรอ
ใช่
คุณพี่คะคือว่าถ้าเราถึงร้านเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดู ทุกคนถึงแล้ว
เรากำลังจะสั่งอาหารกันนะทุกคน
คือ ไป เราสั่งอันนี้เมนูนะคะ
อันนี้เมนูนะ
สั่งเลยปะ
สั่งเลย
สั่งอาหารก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายให้ดู
โอเคทุกคนตอนนี้อาหารมันก็มาแล้วนะเราสั่งเป็นอะไรนะเมนูอะไรนะไม่รู้อะ
มันจะเป็นรสชาติแบบ กาแฟนะทำไมหน้าใส
โอ้ my god
มันจะเป็นรสชาติแบบกาแฟในน้ำผลไม้
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะมีแล้วเราก็สั่งเป็นแบบว่า มันชื่อเมนูว่าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ทุกคนขอโทษด้วยแต่ว่า เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ เดี๋ยวจะลองชิม เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคน
เอาล่ะ ทุกคนคือขอเปลี่ยนเป็นกล้องหลังได้ปะคือแบบว่า
เออ
แป๊บนึงนะ แอบมาก แอบมากเออเอ้ยแบบเมื่อกี้ไงแบบเมื่อกี้น่ารัก
วิลองถ่ายปะ อันนี้ถ่ายดี
เอา
ถ่ายก่อนหยุดก่อน
<laughs> ไม่ได้เดียว คน
เดี๋ยวยัง
มันจะชิมละอึบ คืออันนี้นะคือเป็นอะไรอะ
อร่อยมากนัวมาก
เดี๋ยวเราจะชิมบ้างนะทุกคน
อร่อยมาก อร่อยมาก อ่ะชอบจะชิมกันนะคะวันนี้
มา
อุ๊ยอร่อยอะหิวอะ กินเข้าไป
ไม่สวยเลยทำไม
อร่อยปะ ติดปากไอช่อน่าเกลียด
อร่อยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะบอกแล้วว่าอร่อย
กินก่อนนะคะ
ถ่ายได้ปะงง
อร่อย
ทุกคนเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะบ๊ายบาย
ทุกคนของหวานมาแล้วแต่ คือ
อย่าอ่อมอย่าอ่อม
อย่างเงี้ยนะคะ
อย่าอ่อมนะคะบูดนะคะ
กินเข้าไปค่ะ เออเออ เออ มาเลยค่ะทุกคน
ถึงนานแล้วนะคะ
ถึงตาของช่อชมพู
เอานี้เอาไปสิ เออถ่ายมันสวยๆหน่อย ให้เรานะคะอันนี้คือของหวานดูก็ดูว่าอร่อย อามเร็ว ปัง ตาเหลือกอย่างนี้แปลว่าอร่อยนะทุกคน
อร่อยมาก หวานหวาน
ฮะแค่นี้เอง <laughs> ถ่ายกูเดี๋ยวก็จะรีวิวให้แบบคนจริง
เอามือมันบังอ่ะ ขอโทษนะพาย
ไอ้จะกินจริงๆนะ
อ่ะอันนี้แค่คนที่เขากินเป็นเขาจะกินให้ดู
แหมมันก็เคี้ยวเข้าไปเดี๋ยวจะชิมรสชาติดูนะทุกคน
กล้องรับหน้า slow motion ได้ปะ อยากให้เพื่อนเดี๋ยวเราจะให้พลอยเอาทำให้ slow นะทุกคน ยังไง
อ่านได้แล้ว เดี๋ยวรีวิวรสชาติก่อนนะที่เราจะบอกว่า โดยรวมแล้วพอเคี้ยวทุกอย่างเข้าไป blend ทุกอย่างเข้าไปมีทั้ง toast มีทั้งเม็ดอัลมอนด์ almond slice แล้วก็ เป็นส่วนของไอศครีมนะพอเข้าไปมีความรสชาติกลมกล่อมนัวมากนะคะทุกคนแต่ว่า แบบ ซึ่งคิดว่าอย่างนี้นะทุกคนเราจินตนาการภาพไอติมเป็นวานิลลาปกติเลยจบ แต่โดยรวมคือผ่าน โดยรวมคือทุกคนในร้านอะมันก็จะมีฝั่งที่เป็นเหมือน feel แบบ ให้ทำเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนแบบ special gift ด้วยอ่ะ เป็นแบบว่าเห็นไหม แล้วก็มีพวกของแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ของจิ๋วๆที่ระลึกกลับไปอะทุกคนดูดิว่าน่ารักมากเลยเห็นไหม โอ้น่ารักมาก แล้วก็มีหมวกด้วยนะ ดูสิ นี่ฝั่งนี้น่ารักมากทุกคนจะบอกว่าร้านนี้ที่ถ่ายรูปเยอะมากค่ะ และนั่นนะคะ อีตัวแอป <laughs> ดูมันแต่งตัวค่ะ เป็นคนเกาหลี จีเหล่ามากนะคะ <laughs> ทุกคนอะดู คือซอยเข้ามาลึกข้างล่างก็มีมุมถ่ายรูปนะทุกคน เอาอย่างนี้แต่ข้างบนอะคือชิลมากแล้ว เราชอบมากความที่ว่า นางมีแบบรถตุกๆไปรับไปส่งค่ะเวอร์งงอ่ะ โอ้ยเลิกแอบได้แล้วมาถ่ายรูปด้วยกันก่อน
อุ๊ยตรงนี้สวยมาก
เฮ้ยอันนี้ เอาอันนี้เป็น
ขอกิบ ทุกคนตอนนี้เราจะไปแล้วนะคะ ไป
เราก็กินเสร็จแล้วนะทุกคน
ใช
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้ว
่ กำลังจะกลับแล้ว โดยรถตรุกทรุกเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนจ้ะคือว่า
เย่เย่เย่
เราต้องรอประมาณ เท่าไหร่พูดไป
เขาบอกว่า
รอประมาณอีก นิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทุกคนวันนี้เราก็จะบอกว่าสนุกมาก
ได้รูปลงด้วยวะ
<laughs> หาเลยหมุนหมุนทำไม หมุน
ตาลายแล้วจะรีบ
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นตายเลยเราแม่ คือ ทุกคนเราอาจจะพูดอะไรดังไม่ได้นะ เพราะว่าแบบ มันอยู่กับหลายคนเนาะคือวันนี้ก็แบบพาทุกคนมาเที่ยว
เป็นแบบว่า
วอล์กเล็ก
บอกจอยๆเบาๆง่ายๆสบายๆตามประสาแบบ
ๆต้องเข้าทางนี้
ชาวบ้าน
แสงอยู่นี่ ไปแล้วนะทุกคนก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ช่อง
Buddy Baddy
Buddy Baddy แล้วก็อย่าลืมพลอยนะ
<laughs>
<laughs> พลอยอยู่ตรงนี้
บ๊ายบาย